ขึ้นไปยืนเลย อ่ะ โอเค แค่นี้ก็แน่นสุดๆกันแล้วล่ะเพราะว่าคงไม่มีใคร ขันกันขนาดนี้นะน็อตเสียหมด เราก็ไม่ได้ลองเหมือนกันว่ามันจะออกไม่ออก ลองดูกันเลยถ่ายยังเอาเลยนะ ออกได้เหลือเชื่อไหมล่ะโหนขนาดนี้
รุ่นนี้ X500 นะคะ
ออกเฉย X500 ออกนะครับ ออกเฉย อันแน่นมากนะครับป๋าหำโหนขนาดนั้น น็อตกิ่วเลยว่ะหำ น็อตกิ่ว
น็อตกิ่วเป็นยังไง
ยืด
ยืดเหรอ ไหนดูสิน็อตยืดเป็นยังไง
เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเห็นเลยมันจะเชฟอะ สัดส่วนมันจะเล็กลงไปตรงนี้มันจะหนาเห็นไหม ถ้ามือจับนี่จะสัมผัสจะรู้เลยตรงนี้หนาตรงนี้เล็กลง เกิดจากการที่ปลาหำโหนแล้วน็อตมันยืด
นี่นะ
มองเห็นไหม
ขันเข้าแบบว่า torque สูงเกินใช่ไหม
เนี่ยตรงนี้ ใช่ ตรงด้านในอ่ะจะเห็นว่าใหญ่ตรงด้านนอกเห็นว่าเล็ก